สวัสดีครับ ผมนายจิรศักดิ์ ตุ่นแก้วครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ตรวจวัดฝุ่นนะครับ ประกอบไปด้วยจอแสดงผลนะครับ ที เอฟ ที ขนาด สองจุดสอง เซ็นเซอร์วัดฝุ่นนะครับ พี เอ็ม เอส สามศูนย์ศูนย์สาม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น ดี เอช ที สิบเอ็ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก และอันสุดท้ายครับ Power Bank นะครับสำหรับ packaging นะครับ ประกอบไปด้วยตัวแผ่นอะคริลิกนะครับ ถูกตัดด้วย laser cut ครับ และสำหรับโครงด้านหลังนะครับ มาจากการปริ้น สาม ดี ครับ เราทำการกดปุ่มเปิดตรง power bank นะครับ จากนั้นนะครับทำการแชร์ Wi-Fi นะครับ ตามที่เราทำการ coding ไว้นะครับ ค่าของเซ็นเซอร์นะครับ จะถูกส่งมาตัวแอป Blynk นะครับ เมื่อค่า PM สองจุดห้า นะครับ มีค่าเกินมาตรฐานก็คือมากกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมนะครับ ค่านะครับจะถูกส่งมายัง
Line Notify
ทำการแจ้งเตือนนะครับ ทุกหนึ่งนาทีครับผม